ข้างเตายังมีหมูกระทะ ข้างเธอละจ้ามีใครหรือยัง ไม่มีหรอกคนรักยิ้ม มีแต่แก้มนิ่มๆ ให้เธอจะรักไหม เหงาจริงไม่ได้อ่อย ชานมไข่มุกอร่อย แต่น้อยกว่าเรานะ ไม่ได้แล้วทุกคน ดูเฟซมันนะฮะ ใครมีเฟซมันก็เข้าไปส่องดูกันเองแล้วกันนะครับทุกคนครับ ผมว่าวันนี้ต้องเอาคืนกันหน่อยละ เดี๋ยวเราลองมาแกล้งแฟนกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคนครับ ก็จะแกล้งไงก็ฝากทุกคนนะฮะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์คลิปวันนี้นะครับผม แล้วก็ใครไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดติดตามกดกระดิ่งมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ และ <laughs> ใครคิดว่าถ้าเกิดว่าแฟนของคุณโพสต์รูปแล้วพร้อมแคปชั่นแบบนี้ ลงโทษยังไงดีครับทุกคน เดี๋ยวไปดูวิธีลงโทษของผมดีกว่านะฮะ ไป <laughs> ตาย ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องแพลว เดี๋ยวเราเล่นเกมกันนะ
ได้ค่ะ
เราเป็นคนที่ไหนอะแพลว
เป็นคนโคราชค่ะพี่
โคราช โคราชนี่ภาคอะไรอะ
ภาคอีสาน
อีสานนี่เขาเรียกควายว่าอะไรหรอ
คุย
<laughs>
<laughs>
แล้วถ้าเกิด
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดพี่ พี่อ่ะ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าเนี่ย พี่ไปเที่ยวหาเพื่อนที่อีสานเนี่ย ถ้าพี่จะคุยกับเพื่อนพี่ว่า เฮ้ย เฮ้ย ควายมึงใหญ่จังวะ อย่างเงี้ย ต้องพูดยังไง
ควายคือใหญ่แท้
<laughs> แล้วให้พี่บอกว่า ควายมึงน่าจูบจังเนี่ยแบบเนี้ย พูดยังไง
ควายมันคือเป็นตาชุดแท้
<laughs>
ตายฮะ
เออ แพรอายุเท่าไหร่แล้วหรอ
สิบหกย่างสิบเจ็ดค่ะ
สิบหกยังสิบเจ็ดเอ้ยกำลังเหมาะเลยดิ
เหมาะอะไร
เปล่าแพรมีแฟนยังไง
ไม่มีค่ะสุด
ไม่มีด้วยเหรอ ให้พี่ช่วยไหม
ช่วยอะไร
ช่วยเป็นให้
ได้นะได้นะ
<laughs> ได้เหรอ เราชอบผู้ชาย
ได้เสมอ
เราชอบผู้ชายแบบไหนเอางี้ก่อน
ชอบแบบพี่อ่ะ
เฮ้ยอย่าทำเป็นเล่นอ่ะ <laughs> เอาจริงเอาจริงเราชอบผู้ชายแบบไหนอ่ะ สเปคเราอ่ะ
สเปคเหรอชอบคนตัวสูงสูง
เอ้ยซุม
ไม่ต้องขาวมากก็ได้
เอ้ย
ขอให้แบบเอาใจใส่แล้วก็พูดเก่งเหมือนพี่อ่ะ
เอ้ย เอาใจใส่ พี่แบบไม่ค่อยเอาใจใส่ แต่พี่ใส่ใจเอาได้ไหมเอ้ย <laughs> หยอกหยอกหยอก
โอ้ยยงมือหยอกไม่ได้นะอย่างนี้เดี๋ยวเล่นจริงนะนี่
นี่ <laughs> ถ้าเกิดพี่ไปเที่ยว พี่ไปเที่ยวโคราชนี่เราแบบเป็นไกด์พาพี่เที่ยวได้ไหม
ได้นะพี่ไปไหนอะ
มันมีที่เที่ยวที่ไหนบ้างอะโคราช
แถวฝั่งเขาใหญ่อะไรเงี้ยหรือว่าพี่จะมาเที่ยวบ้านหนูก็ได้นะ
เนี่ยเนี่ยเราก็เอาทำเป็นเล่นหมดอะเราติดเล่นไปหมดอะ <laughs> เวลาพี่ไปเที่ยวเสร็จอะไรเงี้ยพี่ก็ต้องแบบไปหาที่นอนไงไปเปิดโรงแรมนอนอะไรเงี้ยแล้วพี่กลัวผีอะดิพี่นอนคนเดียวไม่ได้อะถ้าพี่ไปนี่แพลวแบบนอนเป็นเพื่อนได้ไหมอะ
อะไร
ทำไมไม่ไปคนเดียวหรอก
ฮะอะไรนะ
นอนบ้านหนูก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวพ่อแม่เราว่า ได้ไหมถ้าพี่ไปเปิดโรงแรมนอนอะไรเงี้ยแพลวไปนอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมพี่กลัวผี
ได้นะ
เฮ้ยจริงนะอย่าล้อเล่นพี่จะไปจริงนะ
มาเลย
เอ้ย
ขอเมียไปให้ได้ก่อนเถอะ
เสียงน้องสาวพี่มันคุยโทรศัพท์อยู่นะเผื่อเราได้ยินได้ยินเสียงอะไรไหม
ได้ยินค่ะ
เสียงน้องสาวพี่น้องสาวน้องสาว
ใครอ่ะ
มันมาเล่นเกมในห้องพี่อืมมันคุยโทรศัพท์
น้องสาว <laughs>
<laughs>
โอ้ย
คุยกับผีอยู่ ผีไร้ตัวตน
ไม่เขินพี่ว่ะ
ผีนั่งอยู่ตรงเก้าอี้
ไม่ต้องเขิน
เสื้อสีดำ อยู่หน้าจอคอม ผีหัวฟูฟู ผีไม่หล่อ
ใช่เหรอใช่น้องสาวพี่เหรอ
แป๊บนะแพลวพี่ไปตบปากน้องสาวพี่แป๊บ
มึงนั่นแหละเดี๋ยวจะโดน
เล่นเกม
เล่นเกมอย่างมหันเล่นเลยเห็นแต่นั่งอูเนี่ย
พี่อะ
ไม่ได้จะเล่น
โอเค น้องสาวพี่มันทะเลาะกับแฟนมันเนี่ยถ้าแพลวกินข้าวอย่างตอนเนี้ยเออ
ไม่อยากกินข้าวอยากกินพี่มากกว่า
เนี่ย <laughs> เนี่ย
โอ้ยเขิน
แล้วเราเป็นคนแลวหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
หมายถึงแลวน้องพักรักน้องแพลวอะ
อุ๊ย
คนเลวเป็นคนลาว มึงอะเป็นคนเลว
<laughs> แล้วแพลว แพลว
ค่ะ
เอ่อถนนหน้าบ้านเราดีหรือยังตอนเนี้ย
เดี๋ยวสักวันมันจะเป็นถนนของลูกเรา
เฮ้ยน้องอย่าตัดมุกพี่ โอ้โห
มุกเก่าแต่อยู่อนุบาล
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ น้องสาวพี่มันเสียงดังเห็นไหม มันขัดชอบขัดพี่อะน้องสาวพี่อะ พี่หาเงินเลี้ยงดูมันตั้งแต่แบบมันเจ็ดขวบ
แม่ ซื้อกับแฟนไม่ได้ฆ่ากับแฟนนั่นอะ
ไม่น้องสาวน้องสาวเอ้ยว่าแต่แพลวแต่งงานในเกมอย่างเนี้ย
ยังค่ะพี่จะแต่งกับหนูปะล่ะ
พูดอะไรของเขา
เอ้ยพี่กำลังจะขอเราแต่งงานพอดีได้ไหมอะ
ขอแต่งงานเลยอย่าง
อะไรเนี่ย
แต่งงานอะ
แต่งงานในเกม
แต่งได้ไง
ทำไมล่ะน้องก็พี่จะแต่งงานกับเขาในเกม
จะแต่งได้ไง กูไม่ให้แต่ง
<laughs> แต่งงานในเกมแพลวพี่เงียบๆก่อนพี่แต่งงานในเกมกับเราได้ไหม
มึงอยากแต่งเอาไอดีกูไปแต่งเลยไป
ได้
มึงไม่เล่นเกมไหมน้อง
ก็มึงก็แต่งไว้งั้นแหละ ไม่ต้องเล่นก็ได้ แต่งงานเอง
ไม่เอากูจะแต่งกับน้องเขา Stop ผิด it now stop ไหม
พูดอะไรของมึง ลูกครึ่งเหรอ
โอเค น้องพี่น้องพี่มันแบบชอบทำตัวเหมือนแม่พี่ไงแบบนี้แหละ
ชอบทำตัวเหมือนเมีย
อุ้ย
โอเค แพลวงั้นก่อนจะแต่งงานกันพี่ขอพูดแบบความในใจแล้วก็ขอเราแต่งงานแบบดีๆเลยได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคแพลวถึงเราแบบ เพิ่งรู้จักกันนะแต่ พี่
กูไม่ให้แต่ง
ถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันอะ
กูไม่ให้แต่ง
นิ้ง กูแต่งเกมเล่นแต่ง
โอ้ยน้องพี่เสียงดังอะ
เออมันชอบเสียงดังแบบนี้แหละ แพลวถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันอะแต่
กูไม่ให้แต่ง
พี่ก็ พี่ก็อยากลองแต่งงานกับเราดูนะ เราจะแต่งงานกับพี่ได้ไหม พี่สัญญาว่าพี่จะไม่มีวันเลิกเลย
กูไม่ให้แต่งกูบอกว่ากูไม่ให้แต่งกูไม่ให้แต่ง
แล้ว อุ๊ยน้อง
กูไม่ให้แต่ง
น้องมันเจ็บน้องมันเจ็บ
กูบอกว่ากูไม่
น้อง
แต่งมึงอย่าแต่ง
ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวโทรศัพท์จะบินติดหัวเลย
<laughs> แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว น้อง แต่งงานกันทำยังไงอ่ะ <laughs> มันสอนพี่แต่งงานหน่อยพี่ไม่เคยแต่งงานกับใครเราจะเป็นคนแรกที่พี่แต่งงานด้วย
มึงอย่าแต่ง
<laughs> แต่งงานยังไง
แต่
อ๋อคู่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่ก็
ใช่แล้ว
กดส่งคำขอหาเราใช่ไหมโมจิ
ส่งคำขอ
อย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็นเนโมจิ โมจิพี่จะแต่งงานเข้าไปที่ไหนนะแพลวแพลว
กูบอกว่ากูไม่ให้แต่ง
แพลวเข้าไปที่ไหนอะ
มึงเป็นหมันเลยนะกูบอกให้
แพลวแพลวสอนพี่หน่อยเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เข้าไปที่กดค้นหา
นุก
ค้นหา คู่แต่งงานใช่ไหม
กู
ใช่ค่ะ
พังคอมมึงเลยนะเอ้า
<laughs> ไม่มึงมันแค่เกมมันแค่เกม เอ็นเน็กโมจิ
ตบหัวมึงนี้หัวมึงหลุดเลยนะ
นิ้งนิ้งมันแค่เกมส่งคำขอ ยืนยัน เอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ กูจะพังคอมมึงจริงนะนุก
เอารับยัง
บอกว่า
โอ้ยโอ้ย
กูไม่ให้
โอ้ย
แต่งกูไม่ให้
อุ้ย โอ้ย
แต่ ง
เอาเอารับยังเนี่ย
เจอ แบบนี้มันเจ็บจุงเบย
แพลวรับยังเนี่ย แพลวตอบพี่ดิ
ต่อไปนะมึงไม่ต้องเติมเกมแล้วมึงก็ไม่ต้องเล่นเกมเลยต่อไปกูจะไปพังคอมมึงถอดสายไฟหมดเลย
เข้าไปแล้ว
เย็นเย็นโอ้ยเย็นเถอะนะ เย็นก่อนเย็นแพลวรับยัง
รับแล้วค่ะ
รับแล้วเหรอเดี๋ยวพี่ดูหน่อยดิเฮ้ยแพลว
กูอยู่กับมึงตั้งนานแล้วทำไมมึงทำแบบนี้วะ
ได้แล้ว แต่งเสร็จแล้ว แต่งเสร็จแล้ว นี่ เฮ้ย
พี่ดู
โอเคแพลวเดี๋ยวพี่ขอตัวกันนะ
ขอ โทษ ขอโทษที่ทำเธอเสียใจ ฉันทำผิดไปแล้วจริงๆฉันทำพลาดไป ก็ไม่รู้จะทำยังไง กลับมา